กราบสวัสดีผมจุมเรียบสัวเนี้ยเตียงออฟคเนียนะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องชาวกัมพูชา ทักทายพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะครับ Hello everyone, welcome to my channel HONGTAE STYLE จ้ากลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะหลังจากหายกันไป สามสี่ วันนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมา reaction เพลงจากประเทศกัมพูชา เช่นเคยอ่าเป็นเป็นศิลปินจากประเทศกัมพูชานะครับ ก็ศิลปินวันนี้ก็คือเป็นน้องระออหัวหรือว่าน้องญาญ่า Cambodia นะฮะ เธอเนี่ยได้มา cover ร้องเพลงไทยนะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยชื่อเพลงว่ารักเธอไม่มีวันหยุดของศิลปินคุณอ้อนเกวรินนะเป็นเพลงเก่าที่เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ฟังเมื่อไหร่เนี่ยก็รู้สึกกินใจ รู้สึกซึ้งใจ แล้วก็รู้สึกเป็นเพลงที่มีความหมายที่ดีมากทำนองเสียงร้องของคุณอ้อนเนี่ยยังตราตรึงของแฟนแฟนเพลงชาวไทยนะฮะ ก็วันนี้น้องระอองหัวเนี่ยได้มา cover นะครับ ก็อยากให้แฟนคลับชาวไทย แฟนคลับชาวกัมพูชาได้มีโอกาสมารับชมเพลงที่น้อง cover นะครับ ยังไงเนี่ยก็ฝากกดติดตามน้องระอองหัว แล้วก็ฝากกดติดตาม HONGTAE STYLE ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงรักเธอไม่มีวันหยุด by ระออหัวกันดีกว่าครับ ไป รักเธอไม่มีวันหยุดอ้อนเกวริน cover by ระออหัวยาย่า Cambodia โอ้ Dress Black ชุดดำเลยนะ
จากกันจึงรู้ความจริง
ความจริง
ไม่มีแล้วใคร
ใคร โอ้โห
ที่จะรักฉันและจริงใจ
เสียง
เทียบเท่าเธอได้เลยคงไม่มี กลับมาเพื่อทวงคำสัญญา
คือของคำสัญญา
จากคนคนหนึ่งซึ่งเคยรักกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากับฉัน เธอไม่มีวันทงทิ้งให้ฉันเดียวดาย
เก่งมาก
อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด
เธอที่สุด
อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด
รักเธอไม่มีวันหยุด
พูดจากส่วนลึกสุดใจ
ส่วนลึกสุดใจ
อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักยิ่งรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉัน ต้องการ
น้องญาญ่าทำได้ดีมาก แบบแสดงน้ำเสียงแล้วก็ตีบทอารมณ์เพลงนี้แตกนะฮะ
อดีตที่ฉันเคยทำให้เธอช้ำใจ
Beautiful voice
ขอโทษเธอนักถ้ายังไม่สายเกินไปโปรดอภัยให้กัน กลับมาเพื่อทวงคำสัญญา
โปรดอภัยให้กัน
จากคนคนหนึ่งซึ่งเคยรักกัน
เคยรักฉัน
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากับฉัน เธอไม่มีวันทงทิ้งให้ฉันเดียวดายอยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด
รักเธอไม่มีวันหยุด
พูดจากส่วนลึกสุดใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักยิ่งรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน
เธออยู่ไหน
รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ หากต้องขาดเธอไปฉันไม่เหลือใครอีกแล้วเฝ้ารอจนป่านนี้ยังไม่มีอะไรวี่แววหรือว่าเธอมีใครแล้วจริง
So P D, so P D.
ไม่ ไม่เหลือเยื่อใยอีกแล้ว
Singing very well.
อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากส่วนลึกสุดใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันยิ่งรักยิ่งรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันยังรักเธอ
สุดยอดจริงๆ so cool amazing voice ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงรักเธอไม่มีวันหยุด cover by ละออหัวหรือว่าน้องญาญ่า Cambodia นะครับผมต้อง ต้องตบมือให้เลยนะครับว่าน้องญาญ่าเนี่ย cover ออกมาได้ กินใจแล้วก็สื่อสารอารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็น้องญาญ่าเนี่ยต้องเข้าใจผมคิดว่าน้องญาญ่าเนี่ยเข้าใจ ความหมายของเพลงเข้าใจภาษาภาษาไทยเป็นอย่างดีนะครับถึงได้แสดงอารมณ์ร่วมแสดง อารมณ์ที่ร้องเพลงเนี่ยออกมาได้เป็นอย่างดีมีอารมณ์แบบเศร้ามีอารมณ์ที่ใส่อารมณ์ลงไปในเพลงด้วยเนี่ยคือเราดูออกนะเราดูออกจากสายตาดูออกจากท่าทางต่างๆเนี่ยว่าน้องเนี่ยเข้าใจเพลงนี้เป็นอย่างดีนะครับก็ต้องบอกแหละเป็นเพลงที่ยังกินใจคนไทยหลายๆคนยังรู้สึกว่าฟังเพลงนี้ทีไรมันก็รู้สึกแบบ คิดถึงคนรักอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเป็นทาสรักอะไรเงี้ยคือเรายังคิดถึงนะรักเธอยังไม่มีวันหยุดอะไรเงี้ย ต้องถือว่าสุดยอดจริงๆว่าน้อง รอหัวเนี่ยก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมีความตั้งใจที่อยากจะร้องอยากจะ ออกเสียงภาษาไทยที่ชัดเจนที่พยายามที่จะแบบสื่อสารออกมานะครับต้องชื่นชมต้อง respect ต้อง appreciate น้องรอหัวนะครับต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นอีกหนึ่ง เด็กรุ่นใหม่เป็นอีกหนึ่ง young generation ของกัมพูชาที่เป็น young star ที่กำลังแบบ เก็บประสบการณ์แล้วก็รอเวลาที่จะไต่เต้าขึ้นมาเป็นไอดอลเป็น star ของอาเซียน star ของเอเชียในอนาคตนะฮะเพราะว่าเขาก็ยังอายุยังน้อยอยู่นะฮะก็ถือว่ามีเวลาที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอีกเยอะแค่นี้ก็เก่งมากแล้วต้องบอกว่าเก่งมากแล้วคือ แฟนๆชาวไทยนี่มาชื่นชมกันเองบอกว่าน้องรอหัวเนี่ยร้องเพลงไทยได้เพราะมากอ่า บอกว่าต้องบอกว่าเสียงของรอหัวเนี่ยดีมากแล้วก็ไพเราะนะฮะสุดยอดจริงๆนะครับ ก็ต้องบอกว่า ชื่นชมนะครับชื่นชมนะครับแต่แต่แต่มีมีคนไทยมาคอมเมนต์บอกว่าเสียงพระองค์ อ่าเพราะมากอันนี้คนละคนกันนะครับของน้องระวัวกับกับองค์หญิงเจนน่าเนี่ยคนละคนกันนะครับต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะฮะก็นั่นแหละครับผมใครที่ยังไม่ได้มาฟังแฟนคลับชาวไทยก็ลองมาฟังลองมาคอมเมนต์ดูว่าเป็นยังไงต้องบอกว่าขับร้องได้ไพเราะมากนะเก่งเกินวัยอ่า นั่นแหละผมวันนี้ก็ได้ถือมีโอกาสมา reaction เอฟ ซี น้องรอหัวก็ถือว่า มีความสุขครับได้ได้รู้สึกว่าเอ้ยเราฟังแล้วมันก็อินอ่ะมันรู้สึกแบบมี inner ร่วมด้วยฮะก็ดีใจครับที่ได้มาฟังก็ยังไงเดี๋ยวรอผลงานเพลงใหม่ของน้องรอหัวนะฮะก็ รอติดตามนะกด follow น้องรอหัวไว้นะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ฝากกดติดตามHONGTAE STYLE ด้วยนะฮะก็กลับมาทำคลิปแล้วนะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ